DIY by แม่แป้งสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำหน้ากาก สาม ดี สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ขนาด S M L X L ครบจบในคลิปเดียวค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แป้งด้วยนะคะ
แม่แป้งจะทำหน้ากากผ้าสี่ชั้นนะคะ ก็คือจะใช้ผ้าลูกไม้หนึ่งชั้น คอตตอนสี่พื้นหนึ่งชั้น แล้วก็คอตตอนมัสลินสองชั้นค่ะ ในส่วนของตัวอย่างการตัดเย็บแม่แป้งจะใช้ไซส์ L นะคะ ก็คือแนวตั้ง สิบเจ็ด เซน แนวนอน ยี่สิบเจ็ด เซนค่ะ แล้วก็ไซส์อื่นๆแม่แป้งจะทิ้งไว้ตรงท้ายคลิปนะคะ แล้วเราก็มานี่ค่ะ มีสี่ชั้นนะคะ เป็นผ้าลูกไม้ คอตตอนสี่พื้น แล้วก็คอตตอนมัสลินนะคะ สองชั้น แล้วเราก็กัดเข็มหมุดนะคะ ไว้ยึดยึดทุกมุมเลยนะคะ ไม่ให้ผ้ามันเคลื่อนเนาะ เพราะเราใช้หลายผืนแล้วก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่งเรียบร้อยนี่ค่ะ แล้วเราจะวัดตามแนวนี้นะ สี่เซนค่ะ แล้วก็แนวนอน หก เซน ข้างบนข้างล่าง สอง เซนนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นนะคะ ตามรอยตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัดทิ้งออกไปค่ะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ ไม่ให้มันผ้ามันเลื่อนเนาะ เพราะว่าเราใช้ผ้าสี่ผืนนะคะ ถ้าจับตัดเลยมันแบบมันจะไม่เท่ากันค่ะ ตัดออกไปเลยนะคะ ไม่ใช้ค่ะ ตัดออกไป แกะเข็มหมุดออกมาค่ะ เพื่อดูชิ้นงานและจับแยกนะคะ เราจะเย็บทีละเป็นสองคู่นะ เช็คเบิ่งเบาๆนะ ผ้าลูกไม้อาจจะลุยได้ง่ายนะคะ เราจะจับคู่เป็นผ้าคอตตอนมัสลินคู่กัน แล้วก็ผ้าคอตตอนสีพื้นกับผ้าลูกไม้คู่กันนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ผ้าลูกไม้มันจะ อืม มันจะค่อนข้างจับยากนิดนึงนะ ค่อยๆจับนะคะ พับครึ่งนะ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ค่ะ ทั้งคู่ ทั้งสองอันเลยนะคะ ทั้งผ้าชิ้นด้านหน้าและชิ้นด้านหลังนะ แล้วก็เย็บตามแนวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันค่ะ เรียบร้อย แกะเข็มหมุดออกมาค่ะ แล้วก็เปิด คลี่ออกมานะคะ แล้วก็ประกบค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังประกบเข้าหากันค่ะ เอาด้านตะเข็บออก แล้วก็ใช้เข็มหมุดกัดทุกมุมนะคะ จับให้มันเท่าเข้ากันนะ แล้วก็เย็บตามแนวนี้เลยนะคะ เย็บรอบนะ เราเว้นช่องว่างไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่เย็บค่ะ เหลือไว้กับผ้าค่ะ อ่า เหลือไว้กับหน้ากาก เย็บค่ะ นี่ค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อย ดึงเข็มหมุดออกมาค่ะ เพื่อที่เราจะได้กลับหน้ากากได้ง่ายขึ้น แต่ก่อนกลับหน้ากากเราจะตัด อ่า เอากันตัดตรงมุมของทุกมุมนะ เพื่อให้กลับได้ง่าย แล้วเวลาเราเย็บตรงริมด้านนอกอะค่ะ มันจะสวยกว่า และเย็บง่ายกว่าด้วยค่ะ ตัดออกก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ อ่ะ กลับผ้ากัน ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆแหย่เข้าไป แล้วเราก็จะมีช่องว่างตรงนี้นะ ที่เรากลับเราใช้เข็มหมุดกัดไว้ค่ะ แล้วก็กัดทุกจุดนะที่เราจะเย็บนะคะ หรือกัดโดยทั้งรอบหน้ากากเลยก็ได้ค่ะ รอบผ้านะ แล้วก็เย็บริมนี้ค่ะ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะคะ เรียบร้อยแล้วก็พับนะคะ พับเข้ามาด้านที่เราไม่ได้เย็บมุม อันนี้คือด้านบนนะคะ พับ แล้วก็เข็มหมุดกัดไว้ค่ะ แล้วก็เย็บตามแนวนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เอาเข็มหมุดออก แล้วก็พับขึ้นมา พับขึ้นมาพอดีครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงมุมนี้นะ เราวัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ แล้วก็มาร์กไว้อย่างนี้นะคะ มาร์กข้างล่างตรงมุม แล้วก็เอามุม หนึ่งจุดห้า เซนที่เราวัด ชนกับมุมด้านล่างนะคะ ตรงมุมหน้ากากที่เรามาร์กทิ้งไว้ เข็มหมุดกัดไว้ค่ะ แล้วก็พับครึ่งนะ จับขอบให้มันชนกันนะคะ เวลาพับตรงนี้จับขอบให้ชนกัน แล้วเราก็เอาเข็มหมุดมากัดไว้ค่ะ นี่ประมาณแบบนี้นะ ชนกันแล้วพับเข้ามานะ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนนะคะ เพื่อที่จะใส่ยางยืดนะคะ พับด้านข้าง เอาเข็มหมุดกัดไว้ค่ะ เย็บค่ะ ทั้งสองด้านเลย นี่หน้าตาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะใส่ยางยืดกันนะคะ ยางยืดที่ใช้ยาวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะคะ แล้วแต่ขนาดของใบหน้าแล้วก็ขนาดของไซส์ เราเอาเผื่อไว้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าหน้ากากของเราปรับ คับหลวมได้นะคะ เลื่อนปรับได้ค่ะ เรียบร้อย หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ นี่ เป็นไงบ้างคะ ดูแพงขึ้นไหมคะ ใส่ผ้าลูกไม้เข้าไป ใส่กระชับหน้าค่ะ ไม่อึดอัดนะคะ ส่วนรายละเอียดของไซส์ก็แม่แป้งจะแปะไว้ตามนี้เลยนะคะ ทุกไซส์พับตัดครึ่งจะเท่ากันนะคะ ด้านข้าง สี่ เซน สาม ด้าน แล้วก็ หก เซน สอง เซนค่ะ เท่ากันหมดเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่แป้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ